สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมซีมาแกง แกงเปอะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะแกงรวมมิตรเนาะจ้ะเนาะสู่พี่สู่น้องกินเนาะผู้ปกครองเพิ่นไปสอนมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้มาหลายแนวโฮมกัน มีทั้งหอยมีทั้ง แมงนางหงำมีทั้งแมงปีสังที่อยู่ในหนำนะจ๊ะหลายอย่างที่เพิ่นเคยกินเนาะเพิ่นก็เอามาให้ ป้าแอมก็เลยสิแกงกินเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ จะแกงกินเที่ยงนะคะ ก็มากินด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นกะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ป้าแอมด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ ไปค่ะ ไปไปทำกับข้าวกินกันเนาะค่ะเนาะ ไปทำกับข้าวกินด้วยกันเนาะ แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมีอย่างแน่นี่ มีอะไรบ้างดูเอานะคะ ป้าแอมจะแกงหมดนี่แหละค่ะ ขอทำความสะอาดก่อนเด้อจ้ะเด้อ ล้างหลายๆน้ำเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือน้ำเด้อจ้ะ เวลาล้างต้องใส่เกลือน้ำเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้สะอาดสะอาด อันนี้เห็ดป้าแอมเอามาจากบ้านนะคะ ล้างแล้วก็เอามาหั่นเนาะค่ะเนาะ ล้างแล้วก็มาหั่น หรือว่าจะฉีกเอาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าแอมหั่นอีกจักหน่อยป้าแอมจะฉีกเอาเนาะจ้ะ เพราะว่ากินหลายๆแบบเอาเนาะ <laughs> ฉีกเป็นชิ้นแบบทางยาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าแอมฉีกเอาก่อนค่ะ สิ่งที่ป้าแอมเตรียมจะแกงเนาะพี่น้องเนาะ มีปู มีเหนียว มีแมงหนำต่างๆเนาะจ้ะเนาะ มีแมงต่างๆนี่แนะนำนะจ๊ะ มีหอยเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ มีหอยเล็กน้อยนี่ แล้ว ก็มีเห็ดด้วยจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไป นะคะ ปรุงเลยนะจ๊ะ เราต้องใส่ปลาแดกก่อนมักพริกเนาะ มันจังสิบ่จามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใส่ปลาแดกน้ำหลังมักพริกมันสิเฮ็ดให้จามนะจ๊ะ หอมทะลุจอเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงมะลำมะลอยเนาะ <laughs> พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจ้า อู้หอมคักเด้อพี่น้องเด้อ ตักตักตัก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด love ให้ป้าแอมด้วยจากกดไลค์นี่โป่งขึ้นเด้อพี่น้องเด้อกดให้ป้าแอมเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า